สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน Official รุนสวัสดิ์วันนี้ที่โดมสามน้อยอ้าวก็ได้ยินข่าวว่ามาแต่ตีห้า
ตื่นตื่นบ่ทัน
ตื่นบ่ได้โอ้ย
มาว่าเก่ามุ่งเคิงเลย
เอาเด็กหน่อยไปโรงเรียนติพ่อ
บ่ข้างใน เปิดฮะกูเปิดสนั่นอยู่นะมานะบอกกูเปิด
มาคูเปอร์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 
มาแล้วครับพี่น้องรับเพลินรับเพลินคูเปอร์มาแล้วกระถาเปอร์เปอร์มานี่เปอร์
กิน คูเปอร์
เปอร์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 
อืมเตรียมเตรียมมีเตรียมเตรียม
รับเพลินเปอร์มาแล้ว
ก็ถามหาติ
เออ
ถามหาถามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอบไปกว่ามันนี่สอบไปกว่ามันนี่
ซ้อมซ้อมซุมื้อมื้อนี้อั่น
ซ้อมทุกวันเลยนะครับล่ำไปฟังแน่จะก่อน
อาจารย์ อาจารย์เพิ่นสิมาบ่
ไปไหน
ลุงฟ้า อาจารย์ลุงฟ้าสิมา
คุณฝากคุณราชัยมี
มามื้อนี้คูเปอร์คูเปอร์แก่แล้วอะคูเปอร์จะแปดจะเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีก็เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดเจ็ดสี่สิบ
เท่ามาหาเลย
ห้าสิบแล้วไอ้เปอร์เนี่ยคันเป็นคน
อุ้ย สิบเอ็ดห้าสิบเก้าได้ในสิบเอ็ดพิธีสิบเอ็ดห้าสิบเก้าปักธูปสามสิบหกดอก ตอนตีห้าห้าสิบเก้ามาไม่ทัน ชีวิตจะได้ไม่ติดขัดอะไรจะได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์
เฮ้ยผู้ใดมีไอ้เบอร์ปันปันเบอร์เพิ่น
ไม่มี
กับเฟสเนาะ
เฟซเขา
เขานอน ช่วงนี้เขานอนเขาเพิ่งมาถึงไม่ใช่เหรอ เอาแล้วเพื่อนไปใส่
มัน มันก็มิดมิดมิดสันเด
อยู่ทางใน
ลำเพลินลำเพลิน
ขอบคุณนะครับ นี่ พี่น้อง FC มันฝาก
อีหยังล่ะบอยยาความดัน
ยามาให้ บอ
ไม่ใช่
อยากจะปวดขา
เก็บบทกัน
เราเศร้าปวดขาแล้ว
FC พลังเงียบ
เราบ่เราเศร้าปวดขาแล้วพ่อน่ะคือมิดซีรีส์แต่เด็กหน่อย นอนบ่
แล้วเพลิน
นั่งเล่นอยู่
คูเปอร์มาแล้ว
บัสซีเขาเป็น
คูเปอร์มาแล้วกินข้าวอยู่เหรอ
เออ
กินข้าวก่อนก็ได้ กินข้าวก่อนก็ได้ กินข้าวก่อนไป เดี๋ยวค่อยออกมาเล่นนะ เดี๋ยวค่อยออกมากินข้าวก่อนหนูกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเร็วๆๆกินข้าวก่อนไป
ไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนไปเดี๋ยวค่อยมาคุณอ่ะเพื่อนด่าได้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 
ไม่เล่นน้ำปูปู
พี่แปมอยู่ไหน
แล้วครับมาเร็วเร็วเร็ว เปิ้ลมานี่
กินข้าวไปปอมแปม
ลากินแล้วลาตื่นสวยมื้อนี้ลา
ตื่นสวยขึ้นกันนอนมาตีสองพุ่น
แม่น
กาแฟ
ลาเบิ่งอั่น
กาแฟกินกาแฟช่วงบ่ายกาแฟดะโอ้
ลานอนแล้วล่ะนอนแล้วล่ะตื่นขึ้นมา
ว่าจะเอาไปกินข้าวเลยเดี๋ยว
ตื่นขึ้นมาแล้วมานอนบ่หลับบัดนี้ไปเปิดหนัง
อืม
เปิดหนังเบิ่งเบิ่งหนังได้ครึ่งหนึ่งก็เลยนอน
อืม
จักตีใดบุมันนอนบ่หลับเนาะแนวเราบ่ทันได้ชินบ่ทันได้ชินจักเที่ยงแต่ปิดวง
ตีสองยังพลิกไปพลิกมาอยู่ไหม
อีเปอร์เป็นนั่นมันอยากไปอยู่นำคนหลายหลายแหมมันซินเบิ่งหมอลำแหม
กลางกลางคืนเป็นชินแล้วไม่นอนนะจริงๆ
น่ะ
ไม่นอนเลย
เตอร์
กลัวสินอนได้ตีหนึ่งตีสอง
เฮ้ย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 
บ่ไปทำอะไร
ไปกินน้ำเนี่ย
หิวน้ำบ่ไปหิวน้ำเหรอ มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอยู่ในนี่ไง
สิบเอ็ดโมงละจะสิบเอ็ดโมงละเดี๋ยวนี้แหละจะไปนอน
แป๊บนึงนะลูก
โอ้โห พระเอกวงสามมาแล้ว
มาไหมมันได้พอกันทั้งนั้น
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
มาพอดีเลย
เปิงปับ เปิงปับมากเลยครับเปิงอะเปิงปับ
แป๊บนึงนะคะพี่น้อง
เอาล่ำได้ไป
แล้วอุปพ่อใจบ่ไอ้เว้า
คุณนะ
พระเอกไม่วงศาเดี๋ยววันนี้จ้าจ้า
ครับที่พอกันใช้
ว่ามานี่ลูกมา
ไปหากินข้าวพุ่น
โอ้ยครับ
เท่าไหร่โซดเขาไปซองเท่านี้ดี
แล้วก็บ่มีหมูเนาะเหย้าจักสิให้ไปไสแหมอยู่แต่ก็ยายไล่ก็บ่ให้เบิ่งยายไล่สิให้ไป
เนี่ยไม่กับเราอะ
เอาไอ้คือมาถืออัน
เบิ่งผู้ใด
เนี่ยครับที่เขาที่
ถือกล้องมานี่
ที่ว่าเขา
โอ้
ไปบ้านไหนครับ
โกสุมไปไส
เราเอ็ดนะที่ว่า
มันมีแต่บ่บ่มีโกสุมบ่มีมีแต่สารคามสารคามก่อนเที่ยงอย่างเดียว
เอา
วันนี้ก็ซ้อมเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวเคลียร์วันก่อนที่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเอาเบิ่ง
ขันเธอบ่แน่ใจว่ามันสิมีจักเกี่ยว
อีหยัง
รถไปลอยเอ็ด
มันต้องจองไว้ก่อน
ไปไหน
ไปลอยเอ็ด
ผมจะไปทำบุญที่วัดสองวัน แต่ว่าดูวันก่อนไป
อืม วัดไหนอะ
วัดวัดที่ผมบวช
อ๋อ ที่ไหนร้อยเอ็ดเหรอ
ไม่วัดอยู่สุรินทร์
กลับบ้านบอกไงๆ
เอา
จานสวัสดีครับ
มันมีรถอัน
เอา พ่อมากับไผนี่
สวัสดีค่ะ
เอาครับครับ
อ๋อ มันมันนี่มาขึ้นนวลพ่อถามพ่อการแค่อยู่ว่ามีเบอร์ผู้ติดตามบ่หนูบ่ฮู้ว่าผู้ใดไปส่งซะนี่
ออกกลางกลับแล้ว
อืม
ต้องขึ้นไปเบิ่งกัน
เพราะว่า
ไปเบิ่งฉากวงเจริญ
เพราะว่าไปไปนั้นไป
จ้า
วงฉากวงเจริญเลยนอน
ไปนั้นต้องตรงกับวันพระเลย
อยู่ใส่
เพราะว่าเขาจะไปทำไอ้ทำบัตรสวดมนต์ครับ
อยู่บ้านหนองเส้นซุย
อ๋อน้องเซียงซุย
เธอเฮ็ดหยังนั่น
บ้านนั่นพอพ้น
เดี๋ยว
น้องเซนซุยอยู่ขอนแก่นบ่
กันฟาง
มันอ๋อมันฝาง
ต้นฟาง
เป็นฟาง
กินข้าวพร้อมมันมาหาพอดีเลยตอนนั้น
อืม
ว่าบอกในเที่ยงอยู่ว่า
เออกินข้าวกินข้าว
ทอดไม้ไม่เลย
เดี๋ยว ทอดอยู่ค่ะเดี๋ยวหนูทอดให้
บัดนี้อั่นที่ที่เพิ่นไปเบิ่งแล้วก็เลยนอนพุ่น
ให้พ่อกินก่อนเลย
อีพ่อเมียเมียจักโมงค่ะเมื่อคืน
มื้อมื้อนี้ติ
เมื่อคืนนี้อีพ่อ
คือก็หกโมงก็ออกไปเลยแหล้ว
อ๋อ
แต่ยังว่าเอาพากันงงงๆเศร้าๆไอ้ทางยางมาเอาผู้ใดไปส่งพ่อเอาสั่นเมื่อคืนนี่ยางไปซ่องเบิ่งห้อง
ไปกับท็อป
ทำบ่เห็นเกิบ
ไปกับท็อป
เมื่อคืนก็ยางไปซ่องเบิ่งห้องให้เราไปซ่องเบิ่งให้เอาบ่เห็นรองเท้าไปใส่น้องซั่นดอก
ไปกับท็อปบัดนี้ก็เล่นอันล่วงไปอั่นให้เพิ่นมารับไปพุ่นน่ะไปเบิ่งเวทีวงเจริญ
จ้า
ต้าก็โทรมาว่า ผมสิกลับก็กลับโลด
เราออกไปมื้อเช้าเนาะมื้อเช้าหรือมื้อคืนนี่บ่
มื้อคืน
ครูเปิ้ลอยากเฮ็ดอีหยังนั่นครูเปิ้ลอยากเฮ็ดอีหยังนี่
เปิดเปิดมานี่เปิดนี่เปิด
เปิ้ลเปิ้ลอีเปิ้ลกินหมูกระทะย่านอีเบียมาแย่งเมื่อคืนนี่
บอก
อืม
มัน
ย่างไว้แล้วอีเบียย่างมามันเฝ้ากิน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 จนว่าหัวขวัญเนาะพี่เล่แล่นเข้ามาอีเปิ้ลมันย่านอีเบียมาแย่งหมูกระทะว่าซั่น
บอก ตีสองตีสามก็นอนบ่หลับขึ้น
มันนั่น
กาแฟแก้วนั้นเป็นเหตุ กาแฟอันดำแก้วนั้นไหม
มันมาหอดมันมาสั่งหมูกระทะกินอีกอีเบียอีเบีย
ใคร
ครับ
เปิ้ลเปิ้ลกลัวเบียร์แย่งหมูกระทะเหรอลูก เขาบ่กินกินหมูกระทะ
เดี๋ยวไปกินเขาวอิ่มมาแล้วล่ะ แต่ว่าข่อยหอบมันนี่ข่อยอยากเพิ่นว่าสั่งมากินอีกรอบเด้อ
แล้วท็อปมาหรือเปล่าครับอาจารย์นี่
มาพร้อมท็อปเลยเดี๋ยวนี้ท็อปไปรับอยู่หน้าโรงแรมอาจารย์นั่นลุงฟ้ามาไป
บ่ทันเห็นอยู่จ้ะ
บ่ได้เห็นกันสองปีแล้วกับเราอาจารย์ลุงฟ้า
เพิ่นสิมาสอนบ่ครับพี่ใหม่
แต่กี้หล้านึกว่าเห็นสำนักเลาอยู่ อั่น แถวทางเข้าบ้าน ทางเข้า อั่น ยโสบ่
แล้วเราอยู่พุ่น
อืม
แล้วสิก็สิมาเว้าสัมมนาให้เด็กน้อยรู้จักความรู้ล่ะติอาจารย์ลุงฟ้าเรื่องกันอยู่กับเรา
ครูเปิดบ่ได้เดะกับแมงวันมันกิน มันสวบทันนี่มันกินเดะแมงวัน
กินแมงวันนี่ลีติ
นี่นี่นี่เปิดเปิดเปิด
แม่น มันสวบกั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 บ
นี่คือว่าดีแท้
ยุงหมู่นี่ แมงเม่าหมู่นี่กินจนเมาลางมื้ออั่นแมงเม่าเข้าเต็นท์
กินยังเมา
เออกินแมงเม่า
ยูทูบเบอร์พุ่นยูทูบเบอร์ยิ้มนะครับเพิ่นน่ะเพิ่นดูยูทูบเบอร์ไหมบ้า
ลูกศิษย์เอกพ่อกานต์ชัย
มื้อนี้ได้จักคลิปล่ะ
คลิปแรกนี่แหละครับ
บ่โทรปลุกก็บ่มา
<laughs> อายุ
เอาย่าถ้ามากินข้าว
ยังบ่อยากครับ
บ่
จ้ากินยากิน
ย่าถ้ามากินข้าวบ่
ยังบ่หิวครับ
อ้าวกินข้าวกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เจ้าตื่นสายอีหลีบ่อ้าย
ครับก็สวยครับแต่มันก็นั่งเล่นอยู่
โอ
กระสวนแล้วสิ
้
อืม
เดินทางมาหอดเนาะระยะทางวันไปเมียนอกเมียนอย่าง
ก็ ก็นั่งเล่น
ผู้ใด
ยางมานี่
นี่ครับ
เข้าห้องน้ำไปกลับเที่ยงพอดีเจ็บ
ไง
เจ็บท้องอยู่ในสามโมงเช้า
นะ
ไปกลับมาหอดเที่ยงสิบห้าไหม
ครับ
กันกันเย็บแห้งขี้แตกพอดี
เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยแหละ
อ่ะบอกกันคลิปหน้า
แบบไม่แต่บอกบ่อุ้มมาแล่นเนาะบ่อุ้มลูกศิษย์แล่นเนาะ อ้าวเจ้าคือพ้อกันคลิปหน้าไวแท้บ่โอ้โฮ